สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มติชนมูลนิธิเสริมกล้าและสกรจุดประกายสังคมแห่งการเรียนรู้ ผนึกกำลังโครงการ Read for the Future ค่ะ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยนางยุพินบัวคอม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นายนฤทธิ์เสกธีระ กองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มติชน ผู้แทนบริษัทมติชนจำกัดมหาชน นายสมัชชาพรหมสิริ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสายงานตลาดบริษัทแสนสิริ ผู้แทนมูลนิธิเสริมกล้า และคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมเปิดตัวโครงการ Read for the Future ส่งเสริมการอ่านสร้างอนาคต ณ ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มูลนิธิเสริมกล้า และเครือมติชน โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการสนับสนุนหนังสือที่มีคุณภาพและทันสมัย มูลค่าแห่งละ หนึ่งแสน บาท ให้แก่ห้องสมุดประชาชนในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จำนวน ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ภายในงานมีการอ่านสารจากนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี และผู้ก่อตั้งมูลนิธิเสริมกล้า ซึ่งย้ำถึงความสำคัญของการอ่านว่าเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะในทุกมิติ สามารถต่อยอดไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาประเทศ โดยห้องสมุดประชาชนเปรียบเสมือนพื้นที่ความเท่าเทียมทางความรู้ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูล โดยไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยของชุมชนที่ส่งเสริมให้เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไป ได้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ และต่อยอดทักษะเพื่ออาชีพ พร้อมด้วยการเสวนาในหัวข้อ การอ่านเพื่ออนาคต โดยนางเกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมกับผู้แทนจากภาคเอกชนและเครือมติชน รวมถึงการเยี่ยมชมนิทรรศการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นางเกศทิพย์สุภาวานิชกล่าวระหว่างการเสวนาว่า หนังสือยังคงเป็นสิ่งทรงคุณค่าในชีวิตการเรียนรู้ แม้สังคมปัจจุบันจะเต็มไปด้วยสื่อดิจิทัลและเทคโนโลยี เอ ไอ แต่บรรยากาศและกลิ่นอายของหนังสือยังคงเป็นสิ่งที่ไม่อาจทดแทนได้ การอ่านแต่ละครั้งนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสามารถเชื่อมโยงไปสู่การปฏิบัติจริง เป็นคุณสมบัติสำคัญที่สร้างโอกาสและอนาคตให้แก่ทุกคน โครงการ Read for the Future ส่งเสริมการอ่านสร้างอนาคต จึงสะท้อนถึงความตั้งใจร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกช่วงวัยเข้าถึงหนังสือที่มีคุณภาพ และต่อยอดไปสู่การพัฒนาทักษะเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคต